สำนักงาน กศน.จังหวัดมหาสารคามจัดโครงการฝึกอบรมลูกเสือมัคคุเทศก์จังหวัดมหาสารคามเสริมสร้างศักยภาพให้กับเยาวชนให้สามารถปฏิบัติหน้าที่มัคคุเทศก์ทางด้านวัฒนธรรมประเพณีประจำชาติค่ะ ที่ค่ายลูกเสือชั่วคราวโรงเรียนดงใหญ่วิทยาคมรัชมังคลาภิเษกตำบลดงใหญ่อำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคาม กศน.จังหวัดมหาสารคามนะคะได้จัดโครงการฝึกอบรมลูกเสือมัคคุเทศก์จังหวัดมหาสารคามระหว่างวันที่ 18 ถึง 21 สิงหาคมนี้รวมระยะเวลา 3 คืน 4 วันโดยมีนายเกียรติศักดิ์ตรงสิริรองผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามเป็นประธานเปิดโครงการนายจักริดบุญเดชผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดมหาสารคามกล่าวว่าโครงการพัฒนาลูกเสือมัคคุเทศก์เป็นความร่วมมือระหว่างสำนักงานลูกเสือแห่งชาติกระทรวงศึกษาธิการได้บันทึกลงนามข้อตกลงกับกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเพื่อพัฒนาลูกเสือให้มีสมรรถนะด้านมัคคุเทศก์ภายใต้การดำเนินงานภาคีเครือข่ายร่วมกันโดยน้อมนำหลักสูตรจิตอาสา 904 มาใช้ในโครงการเพื่อสืบสานพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อช่วยสร้างศักยภาพให้กับเยาวชนได้มีความรู้ความเข้าใจสามารถปฏิบัติหน้าที่ลูกเสือมัคคุเทศก์ในสถานที่สำคัญที่มีความโดดเด่นทางวัฒนธรรมประเพณีประจำชาติและมีความรักเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นผู้มีระเบียบวินัยและจิตสาธารณะที่ดีต่อสังคมต่อไปกิจกรรมภายในงานนะคะได้รับการสนับสนุนจากจิตอาสา 904 สำนักงานลูกเสือจังหวัดมหาสารคามสำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดมหาสารคามคณะการท่องเที่ยวและโรงแรมมหาวิทยาลัยมหาสารคามเป็นวิทยากรถ่ายทอดความรู้แก่นักเรียนนักศึกษาในสังกัดสำนักงานกศน.จังหวัดมหาสารคามที่เข้าร่วมโครงการ 40 คนค่ะ